สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูอีกแล้วค่ะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยสายใยชุมชน เรื่องสถานที่สำคัญต่างๆในชุมชนของเราค่ะ และความสำคัญของแต่ละสถานที่มีความสำคัญอย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาฟังเพลงกันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาลด้านขวาหมู่บ้านมีตลาดถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็ขยันอ่านเขียนไปโรงเรียนกันทุกวันบ้านของฉันน่าอยู่ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อถัดไปเป็นธนาคารด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ถัดไปเป็นสถานีตำรวจช่วยตรวจจับคนร้ายให้ทุกคนได้ปลอดภัย บ้านของฉันน่าอยู่ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ข้างซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาลด้านขวาหมู่บ้านมีตลาดถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็ขยันอ่านเขียนไปโรงเรียนกันทุกวันบ้านของฉันน่าอยู่ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อถัดไปเป็นธนาคารด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ถัดไปเป็นสถานีตำรวจช่วยตรวจจับคนร้ายให้ทุกคนได้ปลอดภัย
เด็กๆก็ได้ฟังเพลงจบกันไปแล้ว ต่อไปเราก็จะมารู้ความหมายของคำว่าชุมชนกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าชุมชนหมายถึงอะไร ติ๊กตอก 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 ชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่มาอยู่รวมกันบริเวณเดียวกัน มีวิถีการดำเนินชีวิตที่คล้ายกัน เป็นอันหนึ่งเดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน และอยู่ในกฎระเบียบเดียวกัน ดังนั้นโรงเรียนของเราก็นับว่าเป็นชุมชนเหมือนกันค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าสถานที่ที่ใกล้เคียงกับโรงเรียนของเรามีอะไรบ้าง และมีความสำคัญอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ สถานที่แรกก็คือบ้านนั่นเองค่ะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของทุกคนในครอบครัวที่ให้ความรักความอบอุ่น และยังเป็นที่ปลอดภัยด้วยนะคะ สถานที่ที่สองก็คือตลาดนั่นเองค่ะ ตลาดเป็นสถานที่ที่พ่อค้าและแม่ค้าเข้าไปขายของ และทุกๆคนก็จะไปซื้อของต่างๆ ที่ตลาดมีทั้งของกิน ของใช้ ของเล่นด้วยค่ะ สถานที่ที่3ก็คือสถานีอนามัย สถานีอนามัยเป็นสถานที่ให้บริการด้านสาธารณสุขและส่งเสริมป้องกันด้านอนามัยแก่ประชาชนในตำบลหรือหมู่บ้าน แต่ไม่มีแพทย์ประจำอยู่ค่ะ สถานที่ที่4ก็คือมัสยิดค่ะ มัสยิดเป็นศาสนสถานของอิสลาม และเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมต่างๆทางศาสนาค่ะ เช่น การละหมาด และนอกจากนี้มัสยิดก็ยังเป็นโรงเรียนสอนอัลกุรอานและศาสนาค่ะ เด็กๆรู้จักสถานที่เหล่านี้บ้างไหมคะ เก่งจังเลยค่ะ ในสัปดาห์นี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่สำคัญต่างๆในชุมชนกันไปแล้ว แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย